ตื่นเต้นมาก กลัวแบบว่าเราเคยทำผิดอะไรหรือเปล่า
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยได้มาแบบพบต่อหน้าอะไรแบบนี้เลยค่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยก็กลัวๆเหมือนกันกลัวว่า จะไม่จะไม่ดี <laughs> ไม่ดีเลย เห็นไหม
พฤติกรรมอะไรต่างๆนะคะก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะคะมาทางดี
จริงๆแล้วดีครับเพราะว่าจะได้รู้พฤติกรรมส่วน แต่ละรายวิชาเนี่ยเด็กจะมีจุดอ่อนจุดแข็งไม่เหมือนกันแล้วอาจารย์แต่ละคนก็มีทัศนคติและมุมมองไม่เหมือนกัน ก็จะได้ดูภาพรวมด้วย
อันนี้เราได้รู้หมดเลยว่าเออวิชานี้ลูกเราอันนี้ไม่ดีหรือเปล่าถ้าไม่ดีตรงไหนเราจะได้ปรับปรุงค่ะ
เป็นขั้นตอนดีอะแล้วครูกับผู้ปกครองจะได้คุยกันแต่ละรายวิชาจะได้รู้ว่าเด็กรายวิชาเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเกิดให้ผู้ปกครองมาเจอแต่ครูที่ปรึกษาก็ได้แต่สมุดพกเอกสารก็ไม่รู้ว่าเด็กรายวิชาเป็นยังไงแต่ละรายวิชา
แล้วตัวปาวลิตเนี่ยคือในมุมของจอยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่า จอยไม่เคยด่าเขาแต่ว่าเขาก็ยังไม่เข้าหาเราแบบเต็มร้อยแต่หลังจากที่เราพูดไปวันนั้นเนี่ยวันหลังมาปาวลิตเข้ามาหาแล้วก็ยกมือไหว้แล้วเขาจะเริ่มเหมือนเหมือนเหมือนเขาก็รู้ว่าครูคิดยังไงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังๆมาก็จะเริ่มไว้ใจเรามากขึ้น
ค่ะ
อีกเคสหนึ่งที่ครูช่วยได้คือพาลูกกลับบ้านลูกไม่เคยกลับบ้านมาเป็นปีๆแล้วครูก็เลยช่วยเขาทำ เอ็ม โอ ยู กับลูกครูสอน
เวลาเรียนก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนคุยคุยเก่งนะอะไรเงี้ยเขาบอกอยู่ที่บ้านไม่เห็นคุยเลย ทำไมมาโรงเรียนคุยใช่ไหมเขาบอกว่าอยู่ที่บ้านน่ะถามแม่หน่อยว่าเคยมีเวลาให้เขาคุยด้วยไหม
อืม
ใช่ไหมคะบอกว่าลองคุยเขาเขากลับไปบ้านน่ะลองถามเขาซิว่าวันนี้ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคือเด็กไม่มีโอกาสได้คุยกับพ่อแม่
I said if I don't care about you I never and I will not talk to your mother that you are pinyani. I will let you with your behavior, but because I care and I love you, I talk to you and to your mother. And now I ask Panu, she he is very happy. But before เรียก Panu เรียกชื่อฉันแล้ว วันนี้นะคะ But after the uh, parental involvement, when I say, Pano, then yes, teacher, I can see the difference. Pano have a problem before, but now I can see, wow, in just one week, Pano changed.